สวัสดีจ้าพี่น้องยายเพ็ญออกมาทงนา มาดูดปลาพี่น้อง กำลังดูดอยู่ โอ้พี่น้องเบิ่งหมาลอยน้ำ เออ ท่านละเคิงอยู่พี่น้องท่านละเคิงสระน้ำน้ำท่านไหนพอเคิงอยู่
ปลาใหญ่ ปลา
นี่
ปลา ปลา
เอาพี่น้อง
ปลา
คนคนกับคนหมาลอยน้ำ ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งก็สิแห้งพี่น้อง
ผู้ใดว่านะ ท่านว่า ไม่เป็น
มันดูดหนองปลานี่ว่าแม่นอยู่ยอดธาตุเด้อจ้า <laughs> อยู่อันอำนาจเด้อพี่น้อง ยายเพ็ญมาอำนาจ พระเจ้าเลยพามาดูดหนองปลา เอาปลาไปกินมาสั้น มาบ้านลูกไผ่
เอามาไปเลย
หมาตัวนี้กระโดดน้ำตามตามนะ
เฮ้ยไป เฮ้ย
เสียงเครื่องดังพี่น้อง อืมแต่ปลาผือ เออกีซ่อนสิบ่ขอนอยู่ในนี่บ่ โอ้น้ำท่านน่ะแซ่คักมันก็บ่ขึ้นให้เฮาเด้
บ่มีดอกในนี้มันหนองเขาเจ้าปูป่า
บ่ราคามันมาอ่อนในนี่เด้ มันก็บ่ทั่วให้หน้าแล้วน้ำ ปลาอยู่ไสปลา เออ กำลังหาแมงกีซ้อนอยู่พี่น้อง อู้ลมก็ลมมื้อนี้ <laughs> ลมก็ลมแท้ นี่แหละพี่น้อง พี่น้องป้องปลา มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเขาเจ้าก็มาโดดหนองปลามาสู่กันกินล่ะพี่น้อง โอ้ยไปคือลุยคักแท้
มันไปนี่ก็สิไปอยู่น้ำเจ้าอีกบ่นี่
ฮะ
ไปนี่ก็สิไปอยู่น้ำเจ้าอีกบ่ แม่จะเอาเมื่อนะ
แม่นก็เอาเมื่อน้ำ
จับปลาเสร็จกลับ กลับบ้าน
ใช่ค่ะ เล่นก็เล่นแท้มุดขี้ตมอยู่เนาะไปเอ้ยไปขึ้นมาขึ้นมาเทิงพี่ขึ้นมาเทิงพี่ไปอย่าไปจับมันเขียดอันนั้น พี่น้อง <laughs> มันอยู่แต่กรุงเทพหลายออกมาบ้านนอกมันเล่นขี้ตมมึงดูฮะ เห็นหยังเห็นอีหยัง ขึ้นมามาอยู่ไห้เทิงพี่เร็วๆมาหาแมงกีซ้อนไห้เทิงพี่ มาหาแมงกีซ้อนไห้เทิงพี่น่ะ น้ำมันท่านน่ะเต็มมันบ่ขึ้นดอกแมงกีซ้อนฮะ
ไปขึ้นมาเลยไป
พี่น้องทงไห้ทงหน้าเขาเจ้า ก็อุดมสมบูรณ์ดีอยู่พี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่อำนาจเจริญ ยายเพ็ญบ่ได้อยู่บ้านยอดสาดเด้อ น้ำหัวก็ได้เคิงสะพี่น้อง อะไรครับ ล้างเอาเอาล้างน้ำดีๆจะจับเสือเสร็จ ล้างเอามือน่ะล้างน้ำก่อน เออล้างขี้ต้มออก แล้วก็จับวงข้อเสือ จับข้อเสือขึ้นมาเสร็จ อู้คุณน่ะพี่น้องปลากระไหลอ้าปลาซิวแหม่ตัวใหญ่ๆ สวิงอยู่ใส่ไปไป สวิงอยู่ตรงไหนเอามาด้วยนะอยู่ในสระนะเอามาด้วยเร็วๆนั่นน่ะ นี่วะ โอ้สงสัยยายเอาขึ้นมาแล้ว ปลาซิวพี่น้องยามยามอยู่ ในสระนี่ปลาสลิดด้วยพี่น้อง อู้ปลาซิวปลาซิวเยอะเยอะ อีกชั่วโมงหนึ่งก็แห้งพี่น้อง พี่น้องป้องปลาลูกหลานออกมา เขาเจ้าก็เลยมาดูดปลากินกันล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านนอกเฮา มีสาปลาไว้เขาเจ้าก็ได้ไปดูดสู่กันกิน โอ้ย
คุยคุยไม่ตายหรอกคุย
แม่ที่ซ่อนคือบ่ขึ้น แม่ที่ซ่อนยังไม่ขึ้นเลยอู้ปลาซิวหัวส่องสบลาวอยู่พี่น้อง
เข้ามาเข้ามาแล้วโดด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  โดดเลยโดดเลยเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวเลย
อู้คุณปลา คุณปลาอู้ปลาบ่อน ปลาสลิดบ่บ่อนนั่นสินะ เบิ่งพี่น้องเด็กน้อยเล่นน้ำ อยู่แต่กรุงเทพหลายออกมาเล่นน้ำขี้ตม
ไอ้เหรอ ได้เอาที่เรา ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้อีหยังใส่แม่กี่ซ่อน เล่นคักเล่นแน่พี่น้อง
มา มามา
เอาสำนีซะก่อนเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายเพ็ญด้วยจ้าสวัสดีจ้า
ได้ได้